เอาแหละเตรียมตัวนะ
หึ
คำถามแรกฮะรู้สึกไงกับมันเดย์ฮะ
<laughs>
โทษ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 
คำถามแรกนี่เดี๋ยวเราจะมีในนี้เราขึ้น GoPro ทุกคนนะ
อ้าว คุณโกนอีกแล้ว
อ่าอย่างเมื่อกี้นี้ช่องลูกผมทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วชาวพาขึ้น แล้วต่อไปเป็นช่องของร้านผมนั่นเองชื่อว่าโลเซ่นคปิบมอยนี่
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
ชื่อใหม่โลเซ่นคปิบมอยนะฮะผู้ที่คลั่งไคล้คุณตำรวจดักเกิดทุกวี่ทุกวันนะฮะ
โอ้ โอ้โห เกินเกิน
stream ช่องทางไหนครับผม
เอ่อค่ายม่วงครับ
หืม ค่ายม่วงชื่อว่าอะไร
ใช่ เบลเลอร์นีนี่ครับ
เมโลนินี่นะฮะฝากไปกดติดตามช่องน้อง
ใช่
ไอ้แจกแจก sub กันสักหน่อยไหม
ฮึฮึ
แจก sub แจก bit กันสักหน่อยไหม
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
มีไหมหืมหืมยังไงพี่โต
โทษนะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พลาดสองคนนะมี บี ยี่สิบเจ็ดในค่ายฟ้าแล้วก็มีหมูแพนด้าในค่ายม่วงที่น้องยังไม่ได้
เอ้ย
ใช่
บอกช่อง
อ่ะบอกไหม
บอกอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วโถมีใครจะมึงจะไม่รู้จัก
แล้วขอบคุณติดตามครับ
บียี่สิบเจ็ด
นั่นที่คำถามแล้วคำถามคำถามแรกกระโดดจริงคำถามแรก
มีใครมั่งที่ไม่รู้จักหมูแพนด้าไมเมโลดี้ใช่ไหมไม่ใช่
พี่รู้จักพี่รู้จัก
กระโดด
บียี่สิบเจ็ด
มาย
เลย
เตอเตอ
แพนด้า
พี่รู้จัก
ไมแพนด้า <laughs> มีใครมั่งที่ไม่รู้จักโถเขารู้จักกันหมดแล้ว
รู้จักพี่รู้จักบี
ไอ้เส้นนี่เขาก็รู้จักนี่
ยี่สิบเจ็ดพี่รู้จัก
อย่างคำนี้ขอบคุณที่ตามครับขอบคุณนะครับ
พี่เข้าไปบ่อยเลยช่วงเนี้ย บี ยี่สิบเจ็ดอะ
อะไรอ่ะ หนูว่าเปลี่ยนคนขับมาสัมภาษณ์ดีไปก่อนไหมครับอันนี้
ป่าไม่เป็นไรต่อเลย
อืม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นไป เส้นยังไงสิ
ยังไงสิ
มีมาหรือยัง
ฮะ
พวกพี่ๆเขาไปกันยัง
มาแล้วมาแล้ว
หืม มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
ไปหรือยัง
มาละ
อาขึ้น
พาขึ้น
นั่นแน่
<laughs> ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เดี๋ยวร้องให้เตะนะ
ไม่ร้องสวัสดีค่ะขอบคุณบิดค่ะสองร้อยสิบบิดจากพี่แมวขอบคุณค่ะพาขึ้นสวัสดีครับ
อืม แล้วเรารู้จักประเทศนี้ได้ไงหืมหืมหืมพูดสิหืม
ตอน ก่อนหน้านี้หนูเล่นประเทศหนึ่งมาครับแล้วก็
ครับ
มันไม่มีความแบบอยากหนูอยากลองเล่น roleplay อะไรอย่างนี้แต่ประเทศที่หนูมาแบบไม่ได้ roleplay จ๋าแล้วก็มาเห็นว่าตอนนั้นเขามีรับสมัครหมอแล้วก็
อืม
หนูก็อยากทำงานหน่วยงานด้วยก็เลยสมัครมาครับ
ครับ
ใช่ อ่ะฮะ แค่เนี้ย
อืมเรามาเรามาเป็นหน่วยงานก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมาเป็น whitelist หน่วยงานก่อน สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีครับ
อืม แล้วเราเข้ามาวันแรกเราทำตัวไงมั่ง
ทำตัวไม่ถูกเลยอะ แบบ
อ้าว
ถึงถึงมันจะเป็นหมอแต่แบบว่าก็หนูไม่เคยเล่น roleplay จ๋ามาก่อนมันก็ต้องมาเรียนรู้ที่นี่ใหม่หมดเลยใช่ไหมแบบในการเล่น roleplay ไหนจะแบบเป็นหมออีกก็แบบเวลาคนไข้มาก็แบบ
อืมอืม
ก็เหมือนแบบเหมือนหุ่นยนต์พูดกับกับคนอะ get ไหมครับ
อ่าอ่า
ประมาณว่าแบบอ่ารักษาเสร็จแล้วบอกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเล่นไปนานๆแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แบบมีการแบบว่าเล่นแบบคุยสารพัดสุขดิบกับคนไข้เวลาเขาแบบพักรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตึงๆอ่าอืมอืม อืม
ใช่ โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม แล้วเอ่อมี เอส เอ็ม เอส ถามว่าเราติดตามใครมาก่อนบ้างไหมในช่วงเวลาที่ในประเทศเนี้ย
ค่ะ
เรามีคนที่ชื่นชอบอยู่บ้างไหมแบบว่า เอฟ ซี เขาหรืออะไรแบบเนี้ยมีบ้างไหมครับ
ถ้าจริงอันรู้จักจากเอ่อลุงพาโบเลยครับ
อื
ดู
อื
ม
ใช่ใช่
ม
เพราะดูดู
อืมแล้ว
สะเก็ดข่าวหลายๆหลายๆคลิปอะไรมา
อืมอืม อืม
ถ้าดูรู้จักเฮียพาโบไงก็ต้องรู้จักเอ่อสี่จตุรถุยอะดิ
รู้รู้ไม่ไม่ไม่ได้รู้ค่ะนะคะคือแบบดูคลิปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อืม แล้วพอเจอตัวจริงเป็นไงบ้างครับ
ไว้ยขอบคุณครับ โอ้ คือแบบเขาเป็นกันเองมากๆครับไม่ถือตัวเลย แบบเข้าคุยก็ทักอะไรอย่างงี้ มันหนูพูดไม่เก่งอ่ะ
อืม แล้วเพราะอะไร
<laughs> ใช่ไหม
เหตุจูงใจอะไรทำไมถึงได้ขอแคสตัสเป็นลูกสาวอืมนี่
ครับ โอเคอ่าอันนี้อ่ามันจะเป็นตอนที่เหมือนไป extreme กันหรือเปล่าครับใช่ไหม
อ่าช่วงเอ็กตีเอ้ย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 
โอ้ย เออเอ๊ะเอ๊ะยังไม่หลุด โอเค <laughs> ต้องต่อ
อ่าโอเค
ก็เหมือนไปตอน extreme แล้วก็
ต่อ
มันเหมือนประมาณว่า ก็หนูก็ไปรับเคสใช่ไหมครับแล้วเขาติดเขาแล้วเขาเหลือเวลาแค่แบบอีกไม่กี่นาทีเขาจะเออแล้วก็หนูก็ช่วยเขาได้อะไรอย่างนี้หลังจากวันนั้น
อืมอืม อืมอืม อ๋อช่วงนั้นโอเคเก็ตเก็ตเก็ต
ใช่ใช่ใช่ แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็แบบเวลาเขาตายอะไรเงี้ย ก็มักจะเป็นหนูที่ไปรับเคสเขาตลอด ก็แบบเบอร์
<laughs> อ๋ออืม
ห้าหกหนึ่งแปดหกเอ๊ะเบอร์คุ้นๆแล้วมันเป็นคิวของหนูพอดีที่ต้องไปรับเคสก็แบบเกือบจะทุกครั้งที่ไปรับเคสแล้วมันก็เหมือนแบบว่ามีความสัมพันธ์กันแบบมันเหมือนเป็นแบบ พูดได้ไหมว่าพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อโทษนะครับมีป้ายไฟ
ใช่ค่ะ
อ่า
ชูขึ้นมาครับจากคุณแคสตัสแบนนะฮะว่าพอพี่เท่
ครับ
นี่
ฮะพอพี่เท่
พอพี่เท่ดิ
เออ
นะครับ
เอาพี่
ถูก
ผมครับครับ
เท่ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อืมพี่กูพี่กูพี่กู
ใช่ครับพี่ผมพี่ผมโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ โอเคฮะ
ใช่ครับก็เลยแบบมาขอเป็นลูกแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าร้องเพลงด้วยก็เลยใช่หนูก็เลยแบบขอเป็นลูกเขา ครับ
อืม
อื
ลุงเขียว
ม
แล้วแล้วเอ่ออยากทราบว่าอย่างนี้ครับตั้งแต่ได้เป็นลูกของ เอ่อคุณแคสตั เอ่อตัวคุณโรเซนเองเนี่ยรู้สึกยังไงประทับใจ
ใช่
หรือไม่ประทับใจอะไรตรงไหนบ้างครับอยากรู้ตรงนี้
โอ้ย มีแต่คำว่าประทับใจไม่มีคำว่าไม่ประทับใจเลยครับ
แย
แย่
พูดจ่ริงๆเลย
ยังไงฮะ
ประทับใจเรื่อง
พูดจากจริง
เรื่องเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องอะไรบ้างไหน
ๆคือ
อ่าอย่างเช่น
ยกตัวอย่าง
ดาเป็น
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
ขอสักสอง
คือดาเป็นคนที่แบบหนูรู้สึกอยู่ด้วยแล้วสนุกอะแบบว่าไม่มีเรื่องเครียดเลยอะพอเวลามีเรื่องเครียดก็แบบมาอยู่กับแดดก็แบบ
อืม อืม อ่ะแล้วเวลา
เรื่องเครียดหายไปหมดเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะแล้วอยู่กับกูอ่ะอ่ะอยู่กับพี่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยหึ
ก็สนุกเหมือน
ทุกคนครับอา
ก็เครียด
เมื่อวานไง
ซูบี้หายไปครับ
เครียดใช่ไหม
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว
อ้าวเออเออซูวี่ไปไหน
ใช่
โทรหามนดิ
แคทเหรอ เดี๋ยวน้องเข้ามาโทรให้หยุดรอน้อง อืมแล้วไงต่อครับคุณโรเซน
งั้นสัมภาษณ์ตรงนี้เราสัมภาษณ์ตรงนี้สัมภาษณ์ตรงนี้ก่อนนะงั้นสัมภาษณ์ตรงนี้อ่
อืม
เมื่อกี้ถามถึงอยู่กับอาเหรอ
า
ใช่ครับ
ก็อยู่กับอาก็สนุกไงเหมือนเมื่อวานอะ
มีเครียดบ้างไหมอะไรยังไง
แค่อาหัวเราะหนูก็เรื่องเครียดหายไปหมดแล้วอะ หนูชอบเวลาอาหัวเราะที่สุดเลยอะแบบมันดูแบบอยากหัวเราะตามอะ
เฮ้ย พูดไปเล่นไป ใช่เหรอ
ใช่
แย่แค่
อาจะหัวเราะ <laughs> อย่างเงี้ย
นั่น
หนูไม่
บูลลี่กูหนึ่ง
ไม่ได้บูลลี่เอามาพูดจริง
อืม
ๆใช่ เอา
หลังจากที่เราได้รู้จักกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งอาสิงโตอาโนเนียเนี่ย
เอา
เรารู้สึกไงบ้างว่าเอ้ยเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไง
เอาเอาที่อาสิงโตก่อนคือ
ครับได้ได้
เวลาเวลาที่สมมติอยู่คนเดียวหรือว่าตอนนั้นไม่มีใครอะครับแล้วเวลาเจออาอาก็จะแบบชวนไปทำนู่นทำนี่ให้แบบตัวเองไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกแบบว่าเออฉันต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลานะอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนที่แบบพร้อมที่จะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอาสิงโตแบบ คืออาเป็นคนที่แบบว่า
สายซับนะอารมณ์
ใช่ใช่แบบ
อืมอืมอืม
เข้าใจแบบคนอื่นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อื
แล้วก็อานวลเนียเป็นคนที่อยู่ด้วยก็สนุกแบบสนุกอ่ะ
ม
ใช่แบบไปไหนไม่มีแบบเรื่องเครียดก็แบบอยู่เวลามีเรื่องเครียดอยู่กับอานวลเนียก็หายเครียดเลย
ป่วยกูปะเนี่ย
ไม่ได้อวยเอาพูดจริงๆ หนูว่าไงหนูพาอาไปเหินไม่ไม่นี่หรอไม่สนุกหรอ
แปลกๆอืมเฉยๆ
อ่ะมายังบี้มายังบี้มายัง
ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ยัง
มีมีสายจากข้างนอกบอกว่าให้ไปเลย
โย
ครับ
ครับ
ทิวแคคตัส coming soon
อ้าว
ทำไม coming soon อ่ะ
ไม่อะไรอ่ะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยแหละวะ
อยากเห็นพอลูกเป็นโจ๊กเกอร์เลยน่าจะ
อ่ะต่อเลยครับต่อรันรันรันต่อเลยฮะรันต่อเลยฮะ
มีป้ายไฟนะครับจากเอ่อคุณทีมงานเราแคสตัสบาร์อีกหนึ่งพิธีกรนะครับ
<laughs> ไม่ ไม่
เขาบอกว่าไอ้เส้นชอบร้องไห้อันนี้เรื่องจริงป่ะครับเราเป็นคน sensitive ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อะไรใช่เขาหนูเป็นคน sensitive มากค่ะ
อืม อืมเป็นคนที่ sensitive มาก
ใช่
แล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่เรารู้สึกว่าประทับใจถึงขั้นแบบร้องไห้เลย
ก็เหตุการณ์ตอนที่ทุกคนมาดูหนูในวันที่แบบ อ่าวันวันนั้นนะครับ
สมองก็ตกเหรอ
ใช่ใช่วันนั้นเลยที่แบบ
อืมแย่แค่ตื้นตันมากเลยตั้งแต่ตอนนั้น
โอ้ ใช่ตื้นตันมากแบบร้องไห้หนักมาก <laughs> ร้องไห้เพราะดีใจ
โอ้ไปไปมาแล้วจากพิธีกรคนที่สามของเรานะฮะคุณแคสตัสนะฮะเขาบอกว่าต้องโดนถีบนี่
เออ
โดนดีแบบเมื่อวานนะเหรอ
นี่ ต้องโดนถีบ เมื่อวานก็ถีบนี่
เออ ถีบให้หลุดจากกองไฟอ่ะ
เอ่อมีป้ายไฟจากผมเองนะขอ
เออครับ
ค่ะ
อนุญาตแวะทานข้าวสักครู่นะฮะขอตุยฮะ
ครับผมโอเคโอเคฮะ
ทีครับ ครับผมครับ
อืม
อืมมีแม่ไฟอีกไหมคะมีไหม
เดี๋ยวตอนนี้กำลังไล่เช็คอยู่นะฮะ
อยากเห็นพ่อลูกเป็นโจ๊กเกอร์
กำลังหาอยู่กำลังหาอยู่
เพราะอะไรถึงเล่นเรื่องเล่นโลโลเส้นเนี่ยเพราะว่าเรามาเป็นหมออยู่แล้วแล้วอ่ะพอเราหลังจากเราออกมาจากหมอเนี่ย
มีไหม ครับ
แล้วเรามีเป้าหมายอะไรยังไงต่อครับณตรงนี้
เป้าหมาย เป้าหมายตอนแรกคืออยากออกมาลองใช้ชีวิตแบบประชาชนครับแบบ
อืม
การเป็นประชาชนมันแตกต่างจากหน่วยงานยังไง
ครับ
เห็นแบบ เห็นเขาบอกมันแตกต่างมากหนูก็เลยอยากลองออกมาลองใช้ชีวิตดูแล้วก็อยู่กับแดดแล้วก็แบบมาเจอเพื่อนๆตอนนี้ที่แบบอยู่แก๊งด้วยกัน ก็แบบเล่นทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็ถามถึงเรื่องทำไมมาเล่นในตัวละครโรเซนใช่ไหม อ่า
ครับผม
เอาชื่อก่อนคือด้วยตัวโรเซ่นนะครับคือชื่อมันมาจาก โรเซ่ที่มาจากแบ็คพิงค์ค่ะ
อืม
ใช่แล้วโรเซ่
เออ
ร้องเพลงเพราะ
นี่นี่ถ้าเกิดอีบิงซูอยู่นี่มึงโดนแล้วนะหึ
คือเอาง่ายๆคือโรเซนเนี่ยชอบ
มันคือมัน มันสำคัญตัวเองเป็นโลเซ่มาโดยตลอดนะ
ชอบ
ใช่
อีนั่นอ่ะ
ชอบ
โร
ชอบ ชอบแบบเอ่อทางแบบเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชอบวงไอดอลใช่ไหมครับถูกต้องไหมอ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่หนูชอบโรเซ่มากก็เลยโรเซ่แล้วก็ตัวที่เพิ่มตัวเอ็นมาเพราะว่าแบบหนูใช้คำว่านีนี่ในการแบบเล่นเกมอื่นด้วยใช่ไหมคะเหมือนเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
อ
นามแฝงในการเล่นเกมอื่นก็เลยใช้ตัวเอ็นเข้ามาก็เป็นโรเซนใช่
ืม นามปากกา
เฮ้ย
ใช่ใช่ครับ
นามปากกา
เดี๋ยวนะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
เอ่อคุณสิงโตครับมีมี message มาจากทางบ้านนะผม
ครับครับ
สอบถามว่าคุณคิดยังไงกับคุณมันเดย์ครับจากคุณแดนของคุณเองนะฮะ
คือตอนนั้นแกทำใจแล้วว่าแก extreme เกือบ <laughs> จริงเหรอนิวตัสเหรอ
คิดยังไงคุณมันเดย์ถามใครถามถามโรเซนใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอะไรนะ
คุณเนี่ยคิดยังไงคุณมันเดย์ฮะ
หนูหนูเหรอเขา
ใช่ครับ
ใช่ผม
ก็ก็ชอบไงเขา
ใช่ครับ อุ้ย ชอบนี่คือแบบขั้นไหนฮะประมาณประมาณ
ข้างมาข้างมาข้างเลยปะหรือไงหรือยังไง
กูเลยต้องทำวันนี้ อืม
ก็ชอบเอาวงเล็บอ่ะช่วยหลานนะคือ
ใช่
อ
วงเล็บก็
ชอบก็ชอ่
า
ชอบก็ชอบอ่
บใช่ก็ชอบไง
ที่กูทำไมไม่ช่วยอ่ะ
า
ถ้าพี่ทีพี่ไปเองไม่ช่วยอ่ะ
กรุบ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 อืมหลานหลาน sensitive หลาน sensitive โอเคโอเคกรุบกรุบโอเค
เองตอกย้ำอ่ะ อ๋อ โอเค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  เข้าใจเข้าใจเข้าใจได้
แล้วคิดที่ว่ามันมันจะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าไปมากกว่านี้ไหมครับหรือว่าก็ดูดูกันไปเรื่อยๆอะไรมากมาย
เรื่อยๆอะครับ
เออไม่รีบไม่ร้อนใช่ไหม
เรื่อยๆไม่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 เรียกครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่รีบนะหืมหืม
หืมหืมหืม
หืมหืม
แล้ว
หืม
ถามนิดนึงอันนี้ทุกคนจะโดนถามนี้หมดครับ คุณรู้สึกยังไงกับตัวละครที่ชื่อว่าสิงโตและนัวเนียครับ
ใช่ครับ โชค
อ๋อ ถ้าในมุมของโรเซนที่มองมาในตัวละครของอาสิงโตก็คือ อาสิงโตเป็นคนที่รู้สึกว่าเด็ดขาด ในเรื่องที่แบบสำคัญไม่ก็แบบเรื่องต่างๆมาก แบบมองอะไรก็แบบเด็ดขาดเลยแบบไม่มีที่จะแบบว่าย้อนกลับมาทำที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
ส่วนอาโนเนียก็คือเป็นคนที่ เอ่อ คือคนรอบข้างอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขอะค่ะ คือหนูสัมผัสจากไม่ใช่แค่ตัวหนูแต่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยที่หนูแบบเห็นแบบเวลาอยู่กับอาก็แบบมีความสุขหมดเลย ใช่ อืม
อืมแล้ว ประทับใจต้องถามว่าประทับใจ ในสองตัวละครนี้ยังไงบ้างครับ
ประทับใจทุกอย่างเลยครับไม่มีเรื่องไหนไม่ประทับใจเลยหนูยังไม่เห็นข้อไหนที่แบบว่าหนูไม่ประทับใจเลยอ่ะ
อืม อืม
ใช่
หนูเรียนมีอะไรอีกไหมคำถามมีป้ายไฟไหมมาอีกไหม
อืม
ยังไม่มาครับไปไฟมาผม
เดี๋ยว
ใช่ป้ายไฟพี่ก็นิ่งเหมือนกัน
ใช่หนูไม่ค่อยมีเรื่องอะไร เยอะ
มีนะโรเซนเป็นเป็นเป็น เป็นคนหนึ่งที่ที่ที่ เหมือนไม่รู้นะว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงแต่ว่าจากที่สัมผัสมาเนี่ย พอโรเซนได้อยู่กับพี่ตั๊ดเนี่ยเหมือนดูดซึมความสนุกมาเหมือนแบบ
<laughs>
ดูดซับความที่แบบ เออ
การเล่นมากขึ้น
เขาเรียกว่า กล้าเล่นใช่แล้วก็แบบ
ใช่
มั่นใจในตัวเอง
หือ
ใช่
เอ่อมี skill play ในตัวเอง
ร้องเพลงเพราะใช่ สังเกตเห็นได้เลยว่าน้องเป็นคนที่โดยส่วนตัวผมนะโดยส่วนตัวผมเลยผมคิดว่าเนี่ยน้องผมคนเนี้ยแม่งร้องเพลงเพราะมาก
มาก
ผมชอบให้มันร้องเพลงให้ฟังแล้วผมชอบเล่นกับมันแบบว่า ด้วยความที่เป็นตัวผมเองแล้วแบบน้องสาวอ่ะน้องสาวผมอ่ะมันก็คือแบบ อารมณ์แบบกวนส้นตีนเนี่ยคือไอ้เส้นเลยอารมณ์แบบนี้เลย
โดนอีกแล้ว
ใช่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ย
พัฒนาไวอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม น่ารักน้องมันน่ารักน้องมันเก่งใช่ครับน้องเก่งมาก
เก่งเก่งครับเก่ง
เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่นัวเนียการันตี
ใช่ใช่
มากๆเลย
ขอบคุณ
น้องมีสิ่งหนึ่ง
ว่าเด็กคนนี้มี
ครับ
ที่แบบ
ของ
มีสิ่งหนึ่งที่ที่ทุกคนมีในตัวเว้ย สิ่งนั้นคือพรสวรรค์ ที่น้องมีในตัวคือพรสวรรค์ในการร้องเพลงเว้ยส่วนการขับรถหรือการเล่น
ใช่
roleplay อันนี้คือพรแสวงที่น้องมีเหมือนกัน
ใช่ถึงมันจะพากูไปเหินอะไรก็ตาม
ก็ก็คือ
เนี่ยแหละฮะคือโรเซน
คนสวย ขอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดใครมึงพูด
เอ้าก็
มีป้ายไฟมาครับความรู้สึกที่ได้เป็นบุตรของแคสตัสรู้สึกยังไงฮะ
โห
เอา แจ็คดอก เอ๊ะอันนี้อันนี้อันนี้น้องเขาตอบแล้วใช่ไหม
ตอบตอบแล้วหรือเปล่า
เออใช่ตอบแล้วนะครับตรงนี้
อ๋อตอบไปแล้วใช่ไหมตอบไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยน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 แขกรับเชิญไหมฮะหรือไงหรือจะไปต่อ
เอ่อนี่มีมีทางบ้านเขาขอมาคือ อยากให้โรเซนร้องเพลงความรู้สึกเกี่ยวกับ พี่นัวเนียและพี่สิงโตให้ฟังหน่อยครับ
ฮ่า
ถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมฮะตรงนี้
ที่ที่มองเอ่อยังไงนะคะประมาณไหนนะ
ก็หมายความว่าเรารู้สึกยังไงกับเอ่อทั้งพี่สิงโตและพี่นัวเนียฮะ
อ้าว
ร้องออกมาเป็นเพลง
โหเดี๋ยวนะ
สักหนึ่งบทเพลงเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้เลยที่เรารู้สึกอยากจะร้องให้ฟังอะไรแบบเนี้ย มอบให้กับสองคนเนี้ยครับ
เป็นเพลงที่ร้องเมื่อวานได้ไหมครับ
ได้หมดเลยเอาเอาที่หนูเอาที่หนูเอาที่หนูแบบ
ได้เลยเพลงอะไรก็ได้เลยครับ
ลองลองสดนะเอาเอาแค่ท่อนฮุกใช่ไหมคะ
หนูคิดรู้สึกอ่า
ได้ได้
ท่อนฮุกใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้
โอเค
ได้ได้เชิญครับเชิญครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
<coughs> แค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจนอนหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
อื้อหือ
ค่ะ
ขนาดไม่มีดนตรีนะแบบ คือแบบ
วันนี้มีเพื่อนที่แสนดีที่สุดอยู่คนหนึ่ง
อืม
สุดอะ
คนนี้มาเปิดอ่าวจะแรปน่ะ
โอ้ย
อ๋อ
จ้ะ
เฮ้ยนี่โอ้โหมีทางบ้านเรียกร้องมาเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ขอบคุณน้องโรเซ่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดับเบิลจอดแป๊บนึงฮะ
ของเขา